จริงอย่างนี้เขาจะเพียกับว่า
ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมเอามื้อนี้แอดมินเดินทางมา
พระมโน แม่ มีหลักฐานที่นั่งกับไปเห็น
วัดนะครับเนาะมาเบิ่งบรรยากาศไปนำกัน
โยมแม่กับพระกับเห็นนั่ง
บอกว่าบอกสู่
ซ้ำซ้ำ
เอฟ ซี เฮาฟังเลยค่ะ
ซ้ำที่ซ้ำแล้วเข้า
งูใหญ่
งูใหญ่
เรื่องจริงได้นี่ปูว่ามาไหมมากับปู
งูใหญ่จังไดครับ งูใหญ่
งูใหญ่ที่มัน
ฝันบ่ครับ
ผมไปนอนอยู่กุฏหลังนั้นหลังกุฏหลังปูไผ่นั่น
พุดล้างปูไผ่
กุฏตาในแอม พระเพิ่นก็ย้ายพระเพิ่นที่ย้ายอยู่นำก็ไปฮับมาแล้ว
อืม
ไปฮับมาอยู่ได้แปดคืน ป่าผมเลยไปนอนมันฮ้อนผมเลยไปนอน เห็นมันอุ่นเตีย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 นอยู่แม่งหมาหยอกต่อไปเป็นบ้าเพราะกันหยอกต่อไปฮ้อนๆมาผมว่า ผมก็เลยย่างย่องไปเบิ่งมันงูใหญ่
โอ้
เป็นงูใหญ่มองหันผมเคยเอานั่นไปทิ้งนี่เป็นประขันนมบินขันยังหยังเขียวๆที่เขาจะมาถวายวัดนะ
อืม เออ
ขอไฟก่อนนะ มานี้ เลยหมาเฝ้านี่เลยเปล่ามาเอื่นพระเอื่นนุ่มแม่เอื่นพี่นางเบิ่งเขาเปล่ากินเขาหรือว่ากินเขาไปเบิ่งงูใหญ่ก่อนเลย
อืม
งูใหญ่ใส่เรายังคู่กันอยู่กับไผนั่น บาดก็เลยไปพระองค์ที่มาอยู่น้ำก็เลย นี่เพิ่นไปมันก็ย่างสูบยาไปเนาะ พี่นางก็ไปเห็นงูใหญ่ตัวนั้น บาดพระองค์นี้พระสิองค์มันจะนำอยู่เทิงกุฏหลังนี่เพิ่นก็เลยได้ได้ไม้ไปทางนะ
อืม
พี่นางว่าจะไปทางเพิ่นเนี่ยไปเฮ็ดเพิ่นมันบ่แม่นประทานเป็นงูเจ้างูงูพุ่ม
งูฟูงู
งูพุ่มตัวใหญ่
งูเจ้าที่
ครับอย่า
นี่ก็เป็น
เจ้
เออมันใหญ่เกินมันใหญ่เกินกำหนดโพด
บ่ดี ใหญ่เกินไปเนาะ
อย่าไปทางเพิ่นอย่าไปเฮ็ดเพิ่นมันใหญ่เกินไปว่าซั่นพระเจ้าเพิ่นก็บ่บ่ฟังเนาะ
โอ้ ค่ะ
ทางนู้นซั่นน่ะเพิ่นก็ค่อยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นทางกลางของไฟ
อืม
มันมีต้นไม้มันมีต้นไม้ต้นนึงแอบขึ้นไปนำกับไฟนะขึ้น
อืม
ครับผม
ต้นไม้ต้นไม้ต้นนั้น ว่านี่ตกย่ำขึ้นมานั่งคุยกันผมก็บ่กินกาแฟเนาะเพิ่นกินกาแฟเนาะ
อืม
เพิ่นก็ไปนอนผมก็ได้ยินเสียงข้างหึมหึมพระองค์นอนอยู่ในกุฏิใหญ่เป็นหยังเนาะบาดนี้
โอ้
กินกาแฟหลายบ่เนาะบาดนี้ว่าซั่นผมว่า ว่าผมบอก ตื่นตั้งมื้อเช้ามาตีสามนี่เสียงโทรมาหับแน่จากเมื่อแล้วว่าซั่น
อืม
มาหับแน่จากเมื่อแล้วเสียงเราบอกโทรศัพท์เป็นหยังคือจากเมื่อเนาะบาดลงมาผมเลยก็ลงมาถามเป็นหยังไหน พี่ผีหัวขาดมันยางอ้อมกุดอยู่เบิดขึ้นว่าซั่นว่า
โอ้
คือบ่อนลงมาคือบ่แง่งไฟเบิ่งโทรศัพท์มันก็ใส่ปุ่มกดมันใส่บ่เป็นคือมือ
อืม
คือบ่ลงมาเบิ่งว่าซั่นผมว่าลงมาเบิ่งได้ลงมาเบิ่งขาข่อยทั้งตัว
โอ้
ลงมาเบิ่งกับขาข่อยทั้งตัวว่าซั่นตัวผมนี่ก็ว่าโอ้ยาน
เพิ่นก็ย้านคือกันเนาะยามคืนก็สิเงียบเนาะครับเนาะนี่เนาะ
อืม เราก็ขนของนี้ได้ที่สี่พุ่นเลย
เอ้า
รถมาหับเราก็ไปเลยเราอยาก
อยู่บ่ได้เลย
อืมดูบ่ได้เลย
อยู่อยู่บ่ได้พระนี่
โอ
เที่ยลางค้นก็ว่า มโนมันบ่แม่นมโนมีหลักฐาน
อืม
พระอยู่นี่ก็หลายองค์อยู่
อืมเป็น
อืม
พี่นาง
หยังสิเป็นหยังสิบ่พ้อคือเพิ่น
มันขามทางตลอดมือมาขามทางอยู่รถซาเล้งแล่นมา จอดรถแล่นเลยรถซาเล้ง
อื
อืม
คนจะโดนจอดรถแล่นเลยรถประมาณถึงหยังเรานั่งอยู่ไม่เป็นหยังล่ะ
ม แล่นเร็วกว่ารถอีกเตี้ย
เออ เป็นหยังล่ะโยมแม่ย่านงูใหญ่เลยบ้านอ้ายผมอ้ายอ้ายผมไปเห็นอยู่สุดอยู่หัวกุดผมไปทั้ง
<laughs>
ค่ะ
เห็นเห็นเลี้ยอยู่ผมก็เห็นเลี้ยอยู่งูใหญ่ตัวนี้
อื
จะสิเป็นงูเจ้างูหยังเขาก็บ่ฮู้เนาะ
ม โอ
บ่เป็นบ่เป็นแต่มิ่นประมาทเพิ่นดอกเห็นเพิ่นก็ย่างหนีโลด
ครับผม
อืมแล้วแต่นั่น
ยกมือใส่แล้วก็
อืม
ขอ
เพื่อสิเห็นได้ดีผู้ใดก็ได้เนาะ
เนาะ
ครับ
ก็ให้เพิ่นผ่านไปแล้วก็แล้วเนาะเว้ากันเนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้ ตัวรถแล่นป้อปานเพิ่นแล่นเร็วกว่ารถ
เลขเลขมันอยู่กับกกเสาหั่นล่ะอันผม
พวกเสาเนาะค่ะเนาะ
เมื่อคืนผมก็เสี่ยงแปดเจ็ดหกสองเจ็ด สองห้า ก็ฝันว่าแม่บัวเพิ่นเอาเงินมาแตกนำใบพันมาแตกนำมาให้นับไปแม่สองเที่ยเด้อเที่ยนึงนับสี่ร้อย
ครับ
เที่ยนึงนับหกร้อยเพิ่นว่าเพิ่นบอกผม
นับสี่ร้อยกับนับหกร้อย
อืม
สี่ร้อยกับหกร้อย
อืม
ผมก็เขียนไว้น้ำเสาแหละแต่ว่าเหลือแต่สิบห้ามันท่านได้ออก มันท่านได้ออกหาน้อยมันออกหาน้อยดีดีออกหาหกงวดหาหกงวดรอดนะ
อื
โอ้ฮานอย
ม
ครับอยู่ไม่ออกอยู่ประเทศนอก เพิ่นถือสองล้าน
อ่า
เพิ่นโอนมาให้เพิ่นโอนมาให้จอบาดาล
โอ้
นะผมได้เงินผมก็เฝ้าจอเด้อ มันเพราะว่ามันมันขาดน้ำแห้ง
ขาดแต่น้ำเนาะค่ะเนาะ อืม
สี่หมื่นหมดนี่จ้างครับเพราะว่าวันนี้มีน้ำใส่ก็เจ้าเปล่ามาเฮ็ดไถ
โอ้ สาธุเนาะ
สี่หมื่นกับสี่หมื่นเทิงพลังแสงอาทิตย์เทิงเงิน ตำรวจ
โอ
อืม
นะ
้
ว่ามันสี่หมื่นด้านนั้น
พอได้ได้ใส่น้ำใส่ในนะครับเนาะ
อ่า
โอ้ฮานอยที่เพิ่นเขียนให้มันมีอ่า หกศูนย์บ่โอ้คือเก้าเก้าศูนย์กับห้าหนึ่ง
อ่า
แม่นบ่ครับ
เก้าศูนย์ครับหารอันนั้นเพิ่นแปะมันออกมาแล้วเพิ่นเลยกลับไปผมเลยซื่อ
เต้
อืม
ครับเพิ่นว่าหกกับเก้ามันมานำกันเพิ่นก็เลยไปเขียนพระน้อยไปเขียนไว้ผมซื่อ
เออเออ โอ
เขียนไว้กลับให้เขาคู่กันคือออกดี
้ โอ้เออหก
ครับเออครับครับครับหาหนึ่งมันเขียนกลับไปผมซื่อ
ครับผม
ครับมันเขียนกลับไปผมซื่อสุเทียก็เจ้าทางเสียนี่ก็เจ้ามาให้มาหน้าแต่บ่ทันได้จะเลื่อนนะเป็นปลา
อืม
มาฮอดชื่อหน้าวัดนี่เจ้าสิรับตายอย่างเพราะว่ามันอยู่เทิงกุดหลังไงแล่นตุ่ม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 
อืม หลับตาเลียนเลยเลย
รับตาแล่นอยู่
หลับตาเลียนเป็นหลับตาย่าง
ฮอดรุ่นฮอดสุนของน้ำกัดแต่เราจะบอกถึงฟังย่างอีหลีแต่ว่าย่างตอนเป็นตัว
อืม
เอา เอานี่ของขอเอานี่ใส่ผมนะพ่อซอยผมนะผมมีแนว
อืม
ที่แน่ๆ
อยากจะเทศแท่งนะ
ปูปูเสียงแปด
ครับผม
จอน้ำแล้วอยากเทศแท่ง
เจ็ดหกเนาะ
ครับผม
อืมบัญชี
เดี๋ยวจดเอา
เอา
ทางวัดไทยเอาแล้วไทยไทย
ทายรถ
ค่ะ
ครับผมมานำกันครับบ่เป็นหยัง
โอ้โอ้เอาเมื่อไรเนาะ
ครับผม
เออซอยผมเนี่ย
บ่เป็นหยังผมจะลงให้ครับ
เขาจะขึ้นด้วย
ร่วมบุญไปนำกันอันนี้คือชื่อวัด
ร่วมบุญไปน้ำกัน คือวัด
ว่าเป็นยังไงเนาะค่ะลงเลย
เป็น
ชื่อวัดชื่อวัด
ซื้อวัดได้
เป็นเอาเป็นทางการเลย
ลงไหนครับ
เอาทางการได้ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ หากเขาเจ้าอยากมาทำบุญมาหยังนำ
อ่า ได้อยู่เนาะค่ะเนาะ
หนองบวมรอธาตุแก้วเนรมิตบ้องเล็บดงนะเพื่อน
ตำบลยังค่ะพระปู
ตำบลนาทรายอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานี
ตำบลหน้าไส้เด้อท่านผู้ชม
รหัสไปรษณีย์กับสี่หนึ่งหนึ่งสามศูนย์
อำเภอพิบูล
อืม เพราะว่ามันมันสิลึกลับอยู่
เนาะเจ็บ
ครับ
มันเข้ามาเนี่ย
คอ
<laughs> เนาะ
มันวัดเก่าทั้งคุณมันเป็นทั้งคุณมันเป็นปราสาทเงินปราสาททองเนี่ยทั้งคุณมันเป็นเป็นเป็นลานเลี้ยงช้าง
ครับ
ครับ
อืม
เดี๋ยว
มันขึ้นลุงเตกระทั่วมากมันขึ้น
อ่าสำหรับแนวทางเลขไง
ครับ
มีไป
เด็กไงว่าท่านเด็กไงว่าหนึ่งนี่ครับเด็กไงแต่นี่
โอ้
แปดหกเจ็ดเลย
ที่ปูเสียงเมื่อคืนนี่คือแปดหกเจ็ด
โอ้อะ
ครับ
สองห้าสองเจ็ด
ครับ
แล้วปูนิมิตฝันว่าไงกว่าค่ะ
เออ
มันมาเข้าเจ้าเงินใบพันมาแลกน้ำ
อืม
เอาเงินไปพันมาแลกนำ
ครับมาแลกน้ำเลย ให้เจ้าให้นับไปสองเทีย
อืม
ให้นับให้ทีหนึ่งสี่ร้อยทีหนึ่งหกร้อย
ให้นับ
เข้าไปแล้วผู้เตี้ยไปแล้ว
นับให้สองเทียว่าปูเสียงเหล็กตัวนี้แล้วเมื่อคืนนี้
อืม อืมเสียงนี้ตัวนี้มันขึ้น
อืม ก็ฝันว่าได้
แต่ว่าวัดนี่เรียกคือดีดีดีแต่ว่าสุสองอย่างพันเนี่ยเขามานะเขาเจ้าบ่ฮู้
ครับผม
แม่นแม่นแต่เจ็บกว่าทุนลง
ผม
อืม
เขาเจ้าบ่ฮู้
บ่ฮู้แหล้วครับเขามาก็เขามามั่วก็บ่ได้
อืม มีกล้าผู้เดียวเขามาเมื่อเรื่องนั้นเขาถือเครื่องบนเท่าไหร่สองแสนกว่ากันดิกล้า
โอ้ค่ะ
อืม
เดี๋ยวก็มีช่องมาหลายหลายปู
เออมาว่ามา
มาช่วยกัน
ซอยๆกันสร้างวัดสร้างว่าเฮานี่ล่ะบำรุงศาสนาเฮารุ่น สองคนรุ่นใหม่ๆก็เฮาก็จะได้เพิ่งเพิ่นไป
แม่น
เออผมก็บวชมาแต่พศพศสี่สิบห้า
โอ้
สี่สิบห้า
อืม
อ่า
ครับ
อืมสิบกว่าพรรษา
ครับพศสี่สิบห้า
อ่า ว่าหันถือข้างบนข้างล่างบ่ครับ
ครับเขาทั้งหมดทั้งราง
เลขไงล่ะ
ว้า
เรียกไงครับ
เข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะท่านผู้ชม
เลขฝันบ่ครับเฮ้ยแบบใด
ผมก็เขียนไว้เดี๋ยวก็นั่งคุยกันนี่เดี๋ยวเพิ่นมาเพิ่นมาเห็นก็เห็นผมเขียนไว้เสาอัน
โอ
เรียก้ ผมจะเขียนไว้เสาตลอดเด้อพอออกเพิ่นก็ไปเห็นอยู่แล้วเพิ่นเพราะว่าสิถ่ายแต่เพิ่นบ่ได้ถ่ายเพิ่นคือคือบ่ทันมัน
เสาเก่านี่แหละติ
เสาเสานี่ครับตัวพุ่นตัวตัวนอกที่เป็นเสาโยมตัวในที่เป็นเสาพระอันโยมได้ผมไปเขียนเสานั่น
เสาบ่
อันผมได้ผมไปเขียนไว้เสาในผมบอก
โอ้เสาเสาทางใน
ครับครับครับ ผมพูดได้มากผมก็บอกว่าเบิ่งอยู่เสาเด้อ
อืมเออ
เนี่ยอยู่เสา
ก็ดีคือกันเนาะ
ครับ
อืมแต่ว่าสำหรับเลขในรอซะก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผมครับผม
อืมแต่ว่าใครอยากเสี่ยงเบิ่งก็
อืม
อ่าแปดเจ็ดหก
แปดเจ็ดหก
แปดเจ็ดหก
อืม
สองห้าสองเจ็ด
อืม
ครับครับ
อืม
บ่หลายตัว
เอาไปสันเพี้ยนละมันบางห้องไปเบิ่ง
ครับผมเอา
ค่ะ
บักเน่าเบิ่งบักเน่าแปล
เอาเบิ่ง
ค่ะค่ะ
กันนั่น
ยี่นี่บ่ต้นบักนาวครับ
นี่บักหน้าก็บักข้าวจ้าเดี๋ยวจะ
นั่นล่ะ
โอ้ครับผมเอาขอบคุณหลายๆสำหรับ
พาเอฟซีเข้าไปส้ม
เบิ่งบักเน่าสิบห้านิ้ว
แนวทางนะครับเด้อ
เลยค่ะครู
บักนาวสิบห้านิ้ว
บักหน้าสิบห้านี่เดี๋ยว สิพาพี่น้อง เอฟ ซีเข้าไปเมืองนะคะเนาะเข้าไป
ครับผม
ชมน้ำกันค่ะท่านผู้ชม
ผู้ใดอยาก ร่วมทำบุญเนาะก็แอดมินสิขึ้นบัญชีไว้ให้เนาะครับเนาะสำหรับ เอ่อ ทางวัดก็
น้ำปูคนกับแอดมินจะเป็นไม้ได้แบบนี้ให้ได้ค่ะเนาะเดี๋ยวสิร้อยตาคือไปเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ว่าน้ำบาดาลไปน้ำบา
ก็มาเบิ่ง ต้นบักนาว ก็มาเบิ่งบักนาวที่อาจารย์เพิ่นบอกให้เนาะครับเนาะ
นี่นี่นี่เด้มันตัวใหญ่อะดิ เอาพวกผูวานถือว่ายัง ข้าวสองนอ
เก้าสองหนึ่ง
ใช่ใช่ นี่บักนาวเห็นไป หมดคือมัน
โอ้
มันบ่เป็นไว้บักนาวดิ
เอาเพราะว่าไปโอ้
มาให้ไปหาไปเห็นเลย
อ้าว
สาธุเท้าสองหนึ่ง
โอ้บักนาว
เอาไปถ่ายใกล้รถ
บักนาวเป็นนิ้วคล้ายๆนิ้ว
ง่ายง่ายกันพวกมาถ่ายเงาว่าน่ะ
เป็นนิ้วหึ่งคล้ายๆง่วงง่วงสร้างกับบ่จัก
อันนี้เขาไปถ่ายได้ศาสตร์ออกมานั่งมันกอดไว้อยู่มันกอดไว้อยู่ไม่สิบห้านิ้ว
โอ้ครับผม โอ้บอกเงาแปลกประหลาด
โอ้ยมันมันเป็นมามันเป็นมาชุดแรกเดี๋ยวได้ซื้อน้ำมันอยู่ดอก
เออ เอาไอ้เมียนสิ
นี่ล่ะที่ว่านี่ล่ะที่ว่าถือว่าขาดไม่ยังอ่อนไม่คุณนี่ล่ะ
ใช้คุด คุดใหญ่ติครับนี่ อันที่ว่าเพิ่นอยู่บ่ได้นี่ติ กุดกุดหลังนี่เหรอติครับ คนของนี้ตีซี่บ่ได้ติ โอ้ ครับผม
พระมันก็เห็นน้ำอยู่พระมัน
อืม
มันมันโน่มีพยานหลักฐานอยู่มันเห็นคนมันเห็นผู้เดียว
เพิ่นก็สิอยู่บ่ได้พุ่นละเพิ่นจังสิไปเนาะทำได้ซึ่งมันสิอย่างนี้แม่นบ่ล่ะครับ
นี่เป็นอยู่
นี่ติครับเสาเสาที่ว่าดิอาจารย์
ที่มันเสานี่ครับเบิ่งนะครับ ที่มันเสานี่ครับ เสานี่ที่มันของพระนี่เสานี่
ครับผม เสานี่ห้องพระ
เสานี่ที่มันของโยมเสานี่
ของโยมแนวใดเนาะ
อันอันนี้เบิกนาคหน้าขี้
หืม
นี่ผมเชียงของเบิกนาคหน้าขี้เบิ้งแล้วผมฝันมาขึ้นนี่
โอ้ตัวนี้
ครับครับ
อ่า
ตอนนี้พระเพิ่นกลับไปผมอยู่ดอกเพิ่นจะให้กันว่ามันออกกันนะข้าน้อยหลาย
อืม โอ้ครับผมเนาะ ตามนั้นนะครับเด้อ
เราจะอยากพูดมาอีกก็เรื่องมันยังคู่
ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อเบิ่งลองเบิ่งไปเหมือนกันเนาะ
ไปท่วงฮอดนม
ตามนี้ครับผมเนาะ
นมพระตัวนี้ สิบ่บาปซะเนาะไปท่วงนมพระ
อ่าเนาะครับเนาะ อ่าเสาเสานั่นเป็นเสาของอ่า พระ เสานี่เป็นของโยมนะครับเนาะ เดี๋ยวมีภาพเบิ่งอ่ะ เบิ่งบัก บักนาวกับบักข้าวออกนอ สองนอนะครับเนาะเอา
นั่นน่ะหมากมันเขาเขาว่าทายทางในนะมันกอดไว้อยู่
สองสี่ปู
เอา นี่นี่นี่มันกอดไว้อยู่นี่มันเป็นมีสิบห้านิ้วเด้อ
บักข้าวสองนอครับพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย นะครับเนาะเอามารอ เบิ่งอ่าปฏิหารย์นำกัน นะครับเนาะ
แปลกประหลาดมากเลย มา สิบห้านิ้วค่ะปูบอกท่านผู้ชมนับได้เท่าไหร่คะ เอาก็มีบุญด้วยกันน้ำกันนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวแอดมินจะพาเข้าไปเบิ่งนะครับเนาะ
มหาเฮงกำลังเข้าไปดูที่ห้องมหาเฮงเนี่ย
โอ้
ที่หานิ้วคนมหาเฮงนับได้เท่าไหร่
โอ้ยก็หลายหลายอยู่ครับ
อืม แคปภาพค่ะท่านผู้ชม ต้นมะนาวนะคะนี่
เงาออกหน่วยบ่คือหมู่
อืม
อันนี้ก็จะแม่นดอกแม่นดอกบักนาวบ่น่ะ
ไม่ดอกพลาสติกค่ะ
เจ้ เพราะมันดอกบักนาวแห่งสิประหลาดคักต้นน่ะเจ้ มีหน่วยเดียวซ้ำนะครับเนาะ
นี่เลยเดียวแต่ว่าแปลกมากเลยค่ะ
มีหน่วยเดียวแต่ว่า
นี่จะใบ
เป็น ออกหมากออกมาบ่คือหมู่ครับผม
ข้าวก็มีสองหนอ
ก็สิบห้า เป็นสิบห้านิ้วเพิ่นว่าเนาะ
นี่แล้วคงว่า พี่น้อง เอฟ ซี เห็นเป็นอะไรกับ
ครับผม
แต่ละหน้าร่องมือค่ะ
ตามนั้นนะครับเด้อผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจกันนะครับเด้อ ครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ